3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 11 ชั่วโมง ประมาณนั้นเนาะ สารคาม โอ้ ผู้บ่าวสารคามบ่ค่ะ โอ้ ผู้บ่าวสารคามเนาะ ยินดีที่ได้รู้จักนะเนาะ ขอบคุณครับ หนุ่มชนบทบอกว่าขอบคุณครับ ชนบทบ้านเมีย ดีใจเนาะ ที่มีเพื่อนๆ ที่มีเพื่อนๆ เรา ยินดี ยินดีกันทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าเรามาเดินทางสายนี้แล้วเนาะ มันไปคนเดียวไม่ได้สักคนเลยเพื่อนๆ ไปคนเดียวไม่ได้สักคนเลย เราต้องไปด้วยกันเนาะ ไปด้วยกัน ไปด้วยกันแบบ ค่อยๆ ไปเนาะ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ก้าวไป ไปด้วยกัน แบบมั่นใจ มั่นคงเนาะ <laughs> ไปด้วยกันแบบนี้แหละค่ะ <coughs> นงคานก็ยินดีแล้วก็เต็มใจเนาะ เต็มใจ เต็มใจที่จะเป็นเพื่อนแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน บ้านนี้บ้านใหม่ อาจจะไลฟ์นานแค่ไหนก็ยังไม่รู้เนาะ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ แต่ก็จะเปิดบ้านตอนนี้ไปก่อน เปิดบ้านในเวลา 1 ทุ่มไปก่อนเนาะ 6 โมง 1 ทุ่มอะไรประมาณนี้เนี่ย เปิดไปก่อน ไปดูว่ามีเพื่อนคนอื่นไลฟ์สดไหม ไม่มีเนาะ <coughs> ไม่มีเพื่อน พี่นงอยู่ไหน พี่นงอยู่ที่ไหน พี่นงเป็น ทำไมถึงเว้าลาว ทำไมเว้าลาว ทำไมถึงเว้าไทย <laughs> เว้าลาวแล้วก็เว้าไทย พี่นงเป็นคนบึงกาฬ อยู่ทางพุ้นล่ะค่ะ อยู่ทางภูทอก ภูสิงห์ ภูงัว บึงโขงหลงพุ้นล่ะค่ะ อยู่ทางอันหินสามวาฬพุ้นล่ะจ้ะ แต่ว่าพี่นงมามีครอบครัวอยู่ทางนครสวรรค์ ก็เลยได้มาอยู่บ้านย่า อยู่ทางนครสวรรค์ บึงบอระเพ็ดพุ้นแหละจ้ะ อาชีพก็คือ อันเลี้ยงปลา อ๋อ เลี้ยงปลา เออ เลี้ยงปลา บัดนี้ก็เลย อันวิชาที่ได้มาจากแม่ก็คือหมอนวด ได้มาจากแม่ก็คือหมอนวด ก็เลยได้มานวด ยามมื้อเว็นก็ไปนวด ยามมื้อแลงก็ไปเลี้ยงปลา ยามมื้อเว็นก็ไปนวด ยามมื้อคืนก็ไปเลี้ยงปลา <laughs> เออ อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ เออ อยู่แบบนี้ ลูกค้านวดมื้อละสองคนก็พอ กลับมาบ้าน เมื่อยแอกแลก กลับมาบ้านก็เมื่อยแอกแลก ได้แล้ว อายุเฮาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ อายุเฮาหลายแล้ว มันก็เฮ็ดบ่ได้หลาย ก็เลย ที่แรกฉันก็สิว่า ลงคลิปใดฉันก็ว่าฉันสิเว้าไทยล่ะ ฉันก็เว้าไทยไป เว้าไทยไป พอเว้าไทยไปบัดนี้ ฉันก็แคดแลดออกมาเป็นภาษาอีสานคือเก่า พอฉันสิเว้าภาษาอีสาน ฉันก็พูดไปคลิป 3 นาที 4 นาที ฉันก็เว้าไทยผสมอีสานบ้านเฮาไปคือเก่า จักเป็นแนวใด สิไปทางใดก็บ่ไป มันละไปจั่งใดบุ ฉันก็มาสังเกตทุกคลิปเลย <laughs> ถ่ายทั่วไปเลยครับ <laughs> พี่นงครับ ผมขอตัวก่อนเด้อครับ จะไปบ้านอื่นได้เลยเนาะ ไปบ้านอื่นได้เลย เราก็ไปบ้านอื่น ไปแว้นบ้านอื่น ไปหาเพื่อนเนาะ ยามมื้อเช้าพี่นงก็ไปพุ้น เปิดขึ้นมายามมื้อเช้ามีแต่เมียฝรั่งได้ อันหนุ่มชนบท เพราะว่ามันจะครบชั่วโมงแล้วค่ะ ได้อัน 59 นาทีแล้วเนาะ ก็ได้จะครบชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เป็นหยัง ไปได้จ้ะ ไปได้ เพราะว่าเฮาต้องแว่นเด้ เฮาจั่งสิได้ฮู้จักหมู่เนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายนะ หนุ่มชนบท โชคดี โชคดี เดี๋ยวตอนเช้าไปหาเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่นงต้อง วันนี้ขึ้นใหม่เนาะ ยังไม่ได้เตรียมพร้อม ไม่ได้เตรียมสมุดมาเนาะ จะได้จดไว้ จำไม่ได้หรอก ต้องจดจ้ะ ต่อไปต้องจด และขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่บ้านทุกช่องเนาะ ที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มชนบทบ้านเมียเนาะ เสถียรครับผม เสถียรบอกว่าครับผม ครับ